โอเคครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่มีใครทักมาเลยนะฮะ ไอ ดี นี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วฮะ ถ้าสองวันไม่มีใครทักมาก็ถือว่าสละสิทธิ์ เดี๋ยวเรามาหาผู้โชคดีคนใหม่กันดีกว่า แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาไต่เขาฝั่งปีศาจกันดีกว่านะฮะ ก็คือน้องต้นนุ่นกับน้องต้นไม้เนี่ยเป็นเจ้าของ ไอ ดี คนเดียวกันนะครับ ไอ ดี หลักเขาก็พลังเจ็ดสิบล้านนะ ส่วน ไอ ดี รองก็คือตัวนี้แหละฮะ พลังสี่สิบหกล้าน ก็ทีมเขาเจ็ดสิบล้าน โอ้โห แต่ละตัว แน่นๆกันเลยฮะ แล้วดูทีมรอง <laughs> มาเดี๋ยวมาลองท้าสู้กันโกคิดสึกห้าดาวม่วง ราชาห้าดาวม่วงก็เอาอยู่นะ เออ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้แค่ไหน หรือว่าสู้ได้หรือเปล่าฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะฮะ มาเข้าสู่ โอ้โห ยืนตรงกันเลยนะครับ โกเค็ตสึกับราชาทะเลลึก ฝั่งเขาดาวแน่นกว่าดีประเด็นอะมาฮะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นราชาทะเลลึกฝั่งเขา ulti เข้ามาก่อน สามสิบล้าน โอ้โห ขนาดไม่มีอาวุธนะครับเนี่ย แรงเกิน แทงเทียนเข้ามาโจมตีเกียร์วินเข้ามาไล่เตะ แล้วก็เป็นการไล่โจมตีจากแผ่นกลยุทธ์นะฮะ เมลสกัดไฮยาคุเข้ามาสองล้าน ตามด้วยเกเรล ulti เข้ามาอีกสามแสน โบรัสฝั่งเขาสวนคืนมาจังหวะนี้ โอ้โห อาวุธสามดาวนะครับ โกเอสึก็เตะมาอีกสามล้าน อาวุธสามดาวเหมือนกัน ต่อด้วยเกริวกันชูบอาวุธสามดาวมาอีกเหมือนกัน แล้วก็ราชาไม่ใช่ราชา เมลสกัดฟันมาอีก ไม่ใช่อาวุธนะฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่อาวุธเหมือนกัน ราชาทะเลลึกเมลสกัดเกียโล โอ้โห โดนใบหรือเปล่า โกเฮสึเราไม่โดนใบนะฮะ โอเค ถึง turn ราชาเราหวดคืนไปสิบเก้าล้านนี่ขนาดมีอาวุธนะครับเนี่ย ยังหวดเบากว่านะ อือหือ มา เมลสกัดฮะ ฝันเข้าไปอีกหนึ่งที่ยี่สิบเก้าล้านนะครับ แรงใช้ได้อยู่นะ ถึง turn เกริวกันชูฝั่งเขา ulti สวนคืนมาสิบแปดล้าน passive ติดหรือเปล่า passive ยังไม่มีใครติดเลยนะฮะใน turn นี้ มาถึง turn เกริวฝั่งเรา ulti สวนคืนไป หกแสนห้าหมื่น เบาจัดเลย แล้วก็โกเคสึฝั่งเขากระทืบมาเจ็ดสิบเอ็ดล้าน แล้วก็ passive ติดกระทืบมาอีกหนึ่งที ห้าสิบเอ็ดล้าน ต่อด้วยราชาทะเลลึกเข้ามาหวด เตะทีเดียวร้อยกว่าล้านเอาโกเคสึคิดดูดิ อ่ะอีกาเข้ามาระเบิดกันตุ้มตามเข้าสู่ไม่ใช่ด้วยพิเศษกันหมดไปเลยนะทีมผมเนี่ย โอ้โห อีกาเขาถึกจัดเลยนะครับ เหลือตัวหนึ่งนะ อีกาเราระเบิดไปหมดแล้ว ตามด้วยโบรอส ulti เข้ามา ติดไม่ยทอยพิเศษอยู่นะฮะ ยังทำอะไรไม่ได้ ถึง turn เมลสกัดฝั่งเขาไม่มี ulti นะฮะ ไม่มีลูกไฟ ulti ฟันธรรมดาช่วงเข้ามาหนึ่งล้าน จ้วงเข้ามาที่โจซีโจซีหายไปเลยนะฮะถึง turn โกเคสึของเราเตะสวนคืนไปสี่สิบเอ็ดล้านแต่ว่าฝั่งนั้นยังไม่สะทบสะเทือนอะไรเลย passive ราชาทะเลลึกติดเตะไปอีกห้าสิบล้านแล้วก็ราชาทะเลลึกหวดโกเคสึเข้ามาอีกสิบหกล้านโอ้โหต่อยโกเคสึฝั่งเขาไม่เข้าเลยนะฮะถึง turn เกียโลเกียโลร่างสองฝั่งเขาฮะ ยังยังยังเป็นการไล่โจมตีจากโบรอสมาก่อนเกียโลไม่มีลูกไฟ ulti นะครับยังใบไม่ได้เอาเมลสกัดเข้ามาฟันอีกสามล้าน เกียโลยังไงฮะเอา ไล่โจมตีมาอีกหนึ่งทีใครติดใบฮะเป็นโกเคสึเราที่ติดใบไปอีกฮะ โอ้โห สวยแล้วฮะโอ้ยเกวินเราไม่ได้ ulti นะฮะเพราะว่าติดใบ แทงเทียนเข้ามาไล่โจมตีสี่ล้านระเบิดไปเข้าสู่ turn ที่สองนะฮะเมลซากาต่อยเข้ามาที่โกเคสึของเราสามสิบล้าน เฮ้ย แรงเกินขนาดไม่มีอาวุธนะฮะตามด้วยโบรอสไล่โจมตีเข้ามาหนึ่งล้านสองแสน ไฮยาคุไฮยาคุฟันเข้ามาอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสน เกียโลเข้ามาใบอีกหนึ่งรอบโกเคสึเราไม่ได้ตีฮะติดใบ ถึง turn ราชาทะเลลึกของเราแล้วฮะได้หวดไปแล้วครับมาดูจังหวะนี้ฮะหวดเข้าไปที่โกเคสึยี่สิบสามล้านนะครับแต่ว่ายังไม่ตายนะฮะ โอ้โหถึกจริงๆ เมลสกัดเราไม่มีลูกไฟก็ฟันธรรมดาเข้าไปโอ้โหไม่ได้ชุบ ชุบมาก็ไม่มีประโยชน์แล้วฮะ เกียโลฝั่งเขาไล่ใบมาอีกหนึ่งรอบ โกเคสึเราไม่ได้ ulti ก็เท่านั้นแหละฮะ มา passive ติดโกเคสึหวดเข้ามาอีกเจ็ดสิบเก้าล้านราชาทะเลลึกหวดมาอีกหนึ่งทียี่สิบหกล้านโอ้โหใครจะไปยืนไหวครับเนี่ย นี่คอเกลิวนะฮะไม่ใช่คออัศวินยืนไหวก็บ้าละโกเคสึเตะเข้ามาอีกสามล้านถึง turn เมลสกัดฟันมาอีกหนึ่งรอบเรียบร้อยฮะ โอ้โหไม่ไหวฮะเอาเขาไม่ลงสักตัวทีมหลักเขาอ่ะโอ้โหทีมหลักทีมปีศาจฝั่งเขาก็ตึงเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวก็ให้แจก ไอ ดี หลักแล้วก็เล่น ไอ ดี รองไปซะเลยนะฮะ โหดจริงๆนะครับเอาไหมใครอยากได้ ไอ ดี หลักเขาแล้วก็ให้เขาเล่น ไอ ดี รองไป <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวใน ไอ ดี นี้เนี่ยเดี๋ยวมาหากิจกรรมแจกอีกทีนึงว่าจะแจกยังไง นะครับโอเคฮะก็ประมาณนี้ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ